มากันที่สนาม เอส ซี จี Stadium นะครับ เป็นฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดจะพบกับ Air Force Central เอฟ ซี คู่นี้ทำการแข่งขันเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ช่วงเวลา สองทุ่มตรงนะครับ ตามโปรแกรมเดิม แต่ถึงเวลาแข่งขันจริงๆเนี่ย ก็เลื่อนมาเป็น สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็เรียกว่าดึกสุดๆเลยล่ะครับ <laughs> สำหรับฟุตบอลคู่นี้ เตะเสร็จเนี่ยก็เกือบจะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนเลยทีเดียวครับ เดิมทีเดียวนั้นโปรแกรมการแข่งขันคู่นี้กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดต้องออกไปเยือนทีม Air Force ก่อนนะครับ แต่เนื่องจากว่าทางสมาคมฟุตบอลนั้นมีฟุตบอลอุ่นเครื่อง ระหว่างทีมชาติคูเวตกับทีมชาติไทย แล้วก็มีนักเตะกิเลนผยองติดขุนพลทีมชาติไทยหลายต่อหลายคนเลยแหละครับ ก็เลยทำให้กิเลนผยองเลื่อนมาก่อนหน้านี้ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนให้ทีมเมืองทองมาเป็นเจ้าบ้านก่อนนั่นเองครับ นี่คือภาพขุนพลกิเลนผยองเดินทางมาถึงสเตเดียมนะครับผลงานการเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วไม่ได้เจอกันในถ้วยไหนๆเลยนะฮะ เนื่องจากว่า Air Force เองก็ยังเล่นอยู่ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ อนุวัฒน์อินยินนะครับ เคยเป็นเด็กเก่าของทีมทหารอากาศทีม Air Force นี่แหละครับ ก็มีโอกาสได้เจอกับทีมเก่า เช่นเดียวกับทางฝั่งของ Air Force นะครับ ก็จะมีเจ้าดินนะฮะ สลาฮูดินอาแวร์ ซึ่งเคยเป็นกำลังหลักของทีมเมืองทองของเราชุดแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งก็จะได้กลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งเช่นกัน ก็แฟนคลับกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนก็ยังคงติดภารกิจอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าภาพบรรยากาศจากเมืองทองทีวีที่ถ่ายมา แฟนคลับอาจจะไม่หนาแน่น เพราะว่าเป็นวันทำงาน หลายต่อหลายคนยังอยู่ในระหว่างการเดินทางอยู่นะครับมากันที่ช็อปร้านขายของที่ระลึกของสโมสรกิเลนผยอง ก็ยังคงได้รับกระแสตอบรับอย่างอบอุ่นเช่นเคยนะครับแหมยอดขายของที่ระลึกเนี่ยก็เก็บได้หลายต่อหลายแสนเลยละครับในแต่ละนัด ภาพบรรยากาศของแฟนคลับในนัดนี้อาจจะดูมืดๆไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าแข่งขันกันดึกจริงๆ ผลงานของทั้งสองทีมในนัดที่ผ่านมานะครับ Air Force United นั้นสามารถเอาชนะทีมศรีสะเกษมาได้ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเมืองทองของเรา บุกแล้วบุกอีกนะครับ แต่ไม่สามารถยิงประตูชัยทีม Army United มาได้ก็เลยเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โอ้แฟนคลับกิเลนผยองของเราโชว์ตัวนะฮะ ยาวเป็นหางว่าวเลย ก็มากันเป็นกลุ่มเพื่อนละครับ จะได้นั่งติดๆกันเชียร์ฟุตบอลกันอย่างสนุกกันสักหน่อยนะฮะ วันนี้มั่นใจนะครับว่าจะเป็นอีกหนึ่งนัดที่กิเลนผยองจะสามารถคว้าสามคะแนนได้ แฟนคลับของเรา เมื่อสักครู่นะฮะ เป็นพี่ทางฝั่งเอนโซน นี่ครับพอใกล้เวลาการแข่งขัน ก็เริ่มหนาตาขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับกองเชียร์ของเรา เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่ภายใน เอส ซี จี Stadium นะครับเนี่ยฮะ รวมๆ แปดพัน คนได้ครับสำหรับแฟนคลับ ในนัดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของทางยามาฮ่านะครับก็เป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์แบ็กซ้ายวีรวุฒิกาเหยมแบ็กขวาอาทิตย์ดาวสว่างสองเซนเตอร์ยังคงเป็นคิมดองจินและดาโนเซกามิดฟิลด์ตรงกลางนะครับเอลิกพาทาลูดัสกรทองเหลามาริโอยูรอฟสกี้ตัวรุกนะครับ ริมเส้นเนี่ยเป็นปิยะพลกับสลาวุธมาสุขสลับกันส่วนหน้าเป้า เป็นธีรศิลป์แดงดาครับ เกลียมหยองเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์แต่โอกาสลุ้นแรกเป็นของทีมเยือนครับ นี่ฮะ โอ้โหลีทักครับมีโอกาสจับบอลแต่งหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยขวาเต็มๆยังโชคดีที่บอลมันข้ามคานไปไกล โอ้ปิยพลแอบมาจากทางด้านหลังนะครับแต่ผู้เล่นของทีม Air Force ไม่ประมาทเตะออกหลังไป อุ้ยแล้วเช็คลายล้ำหน้ากันพลาดครับ แม่แล้วผู้ตัดสินไม่ได้ยกธงด้วยล่ะครับ เป็น Air Force United นะครับขึ้นนำทีมกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากยาวเฮอร์แมนนะ มาดูภาพช้าครับลูกจ่าย ตัดหลังเซนเตอร์แบ็กนี่สวยจริงๆครับของทีม Air Force แล้วทศพลยอดจันทร์ครับกระดกบอลข้ามตัวกวินแล้วมันเหมือนจะเข้าอยู่แล้วล่ะครับแต่เพื่อความชัวร์นะฮะ ยาวเฮอร์แมนครับ แปเน้นๆเข้าไป ให้ทีม Air Force บุกมาช็อกกองเชียร์กิเลนผยองของเราไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ธีรศิลป์ทำชิ่งกับมาริโออุ้ย กัปตันทีมแอร์ฟอร์สรุ่งโรจน์สว่างศรีเข้าช้าไปหนึ่งจังหวะ ผู้ตัดสินอาจารย์มานพปานสาครครับชักใบเหลืองให้กับ รุ่งโรจน์ จากจังหวะฟาวล์ต่อเนื่องครับยังมีกระทบกระทั่งกันโอ้ อาจารย์มานพเดินเข้ามาเคลียร์คู่กรณีทั้งสองคนครับ มาดูภาพช้าครับมาริโอมีอะไรกับรุ่งโรจน์ จริงๆต้องใจเย็นๆกันทั้งคู่นะครับ ผู้ตัดสินอาจารย์มานพก็ชักใบเหลืองที่สองให้กับรุ่งโรจน์สว่างศรีแล้วก็ใบเหลืองแรกให้กับมาริโอยูรอฟสกี้ครับแอร์ฟอร์ซโชคร้ายครับเหลือตัวผู้เล่นเพียงแค่สิบคนตั้งแต่ต้นเกม สลาวุธมาสุกมองเพื่อนแล้วเปิดเข้ามาคิมดองจินพยายามจะ take ตัว แทรกตัวเข้าไปโหม่งทำประตูนะครับแต่ว่า Air Force ยังสกัดกันออกมาได้มาริโอจ่ายทะลุช่องให้กับ สลาวุธมาสุกโอ้โหยัง ไม่มีโอกาสได้จบสกอร์เหน่งๆเลยละครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน ปิยพลผานิชกุลโอ้โห แม่ แมนเทวาออกมาพลาดแล้วนะครับแต่ว่าตรงนั้นยังมีคนยืนคุมเส้นอยู่ ลูกทำชิ่งของ เอส ซี จี Muangthong United มาริโอยูรอฟสกี้โอ้โหใจร้อนไปนิดหนึ่ง ใจเย็นกว่านี้มีโอกาสแต่งนะครับแต่เมื่อสักครู่รีบไปยิงไปเข้ามือแมนเทวา ลูกยิงไกลของ Air Force ครับกวินยังคงรับไว้ได้สบายๆวีรวุฒิกาเหยม ทางฝั่งซ้ายเปิดได้สวยครับตรงนั้นมีใครไหมทะลักไปถึงมาริโอโอ้โหพักอกก่อนจะยิงด้วยซ้ายแต่มันไปช้อนใต้ลูกมากไปหน่อยครับ ไปฝั่งสแตนอุลตร้าเลยล่ะครับ สลาวุธมาสุกดึงบอลมาได้สวยครับ แอร์ฟอร์สต้องทำฟาวล์ และลูกเปิดของมาริโอยูรอฟสกี้ตรงนั้นมีดัสกรโอ้โหไม่มีใครประกบกับตันโก้เลยแปด้วยขวาเน้นๆครับแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบยังไม่ได้ครับยังตามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะพยายามจะบุกกระหน่ำใส่อย่างเต็มที่ อืมผู้เล่นแอร์ฟอร์สทำฟาวล์ธีรศิลป์แดงดาครับ เป็นสราวุธอินแป้นนะครับ เอ ซี จี Muangthong United ได้ลุ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาแรกดัสกรปั่นด้วยขวาโอ้โหผ่านกำแพงแล้วก็เบียดเสาแรกเข้าไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วล่ะครับ แม่ แมนเทวาเองก็เน้นๆแล้วนะครับสำหรับลูกตั้งเตะจังหวะนี้ แต่ว่าดัสกรก็ซ้อมมาบ่อยนะครับแต่ยังยิงไม่ได้สักทีครั้งนี้เนี่ยปั่นข้ามกำแพงแล้วก็เบียดเสาเข้าไป โอ้โหได้ประตูตีเสมอถูกที่ถูกเวลาจริงๆเลยล่ะครับ กระจบครึ่งเวลาแรกนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังซึ่งกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับเนี่ยเอาดาโนเซกาออกนะครับแล้วก็เป็นมิลานบูบาโรตัวรุกลงมาเล่นแทนดัสกรเปลี่ยนฝั่งมาตรงนี้มีมาริโออยู่จับบอลลงได้สวยครับแต่ว่ายิงไปติดวัชรพลบุญจันทร์ครับผู้รักษาประตูตัวสำรองที่ลงมาเล่นแทนแมนเทวานะครับนี่ฮะมิลานบูบาโรมีโอกาสครับดวลเดี่ยวกับวัชรพลยิงไปติดสองครั้งซ้อน ลูกเตะมุมครับ อาฟอสยังสกัดมาได้ยิงซ้ำอีกครั้งจากดัสกรทองเหลาตรงนั้นมีซ้อนกันอยู่ สี่ ห้า คนนะฮะยังไม่ผ่านแต่ยังไม่ได้นะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดลูกตั้งเตะฮะโอ้โหเอริกพาทาโลกับกิมดองจินประสานงานกันแต่ว่ายังไม่ผ่าน ลีทักก็ยังคงอันตรายอยู่นะครับยิงลูกฟรีคิกหนักๆแต่ว่ากวินยัง super save ครับ มาริโอจ่ายบอลออกซ้ายได้สวยมากครับ ธีรศิลป์แดงดาจับบอลลงหนึ่งจังหวะมองเพื่อนตรงนั้นไม่มาริโอครับโอ้โหแต่ว่าวัชรพลตัดจังหวะได้ดี โอ้โหแล้วจังหวะนี้ แม่สลาวุธอินแป้นครับเตะไม่โดนบอลเลยล่ะครับหวดเอาดัสกรทองเหลาเต็มๆอาจารย์มานพปานสาครก็เป่าเป็นลูกโทษที่จุดโทษครับมาดูภาพช้านี่ฮะเคลียร์แล้วไม่ดีครับไปโดนมาริโอยอฟสกี้เด้งมาแต่ว่า ตรงนั้นสลาวุธอินแป้นครับ โอ้โหหวดเต็มๆก็ได้ลูกโทษที่จุดโทษนะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เป็นมาริโอยูรอฟสกี้ครับยิงด้วยซ้ายคราวนี้ไม่พลาด หลังจากก่อนหน้านี้ ยิงพลาดมาแล้วสองเกมติดนะฮะในเกมพบกับสุพรรณบุรีแล้วก็ชลบุรี เอฟ ซี แต่คราวนี้ก็ยิงลูกที่เก้าให้กับตัวเองได้แล้วล่ะครับขึ้นนำเป็นดาวซันโวเดี่ยวๆ เกลียมหยองพลิกขึ้นมานำ Air Force United สองประตูต่อหนึ่ง มาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ดึงจังหวะหลอกนิดหนึ่งแล้วก็ วัชรพล พุ่งไปคนละทาง
และผู้ทำประตูที่สองให้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้กับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบมาริโอยูลอสกี้ และผู้ทำประตูที่สองให้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้
นาทีที่ห้าสิบแปดของเกมนะครับ มาริโอยูรอฟสกี้ ยิงให้กิเลนผยองขึ้นนำ แอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด แล้วก็ยังคงบุกต่อเนื่องนะครับธีรศิลป์แดงดาหลุดมา แต่ว่าคราวนี้ผู้ตัดสินอาจารย์มานพก็คงไม่เป่าแล้วครับเพราะว่าเพิ่งให้จุดโทษไปหมาดๆก่อนหน้านี้เองมิลานบูบาโรโอ้โหความเร็วได้เปรียบครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังเป็นปัญหาสำหรับเจ้าตัวจ่ายไปเข้ามือวัชรพลเฉยเลยล่ะครับ เนี่ยฮะ ก่อนหน้านี้นะครับเป็น อิสวะสิงห์ทองนะครับลงมา แล้วมาริโอก็ไปเดือดกับอิสวะครับจนสุดท้ายก็ไปเข้าฟาวล์ หนักๆใส่ผู้เล่น แอร์ฟอร์ซ นะครับก็เป็นใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปมาดูจังหวะลุ้นของกิเลนผยองครับมิลานบูบาโรจะจ่ายให้ธีรศิลป์แดงดาโอ้โหแต่ว่าสราวุธอินตันครับ จะเคลียร์ แต่การเคลียร์ของสราวุธกลับกลายเป็นว่าโชคร้ายครับเตะบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองไป เอส ซี จี ขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งครับเนี่ยความเร็วของมิลานบูบาโรนะครับฉีกแผงหลังของ Air Force ได้ดีแล้วก็จ่ายมาจังหวะนี้ถึงไม่มีสราวุธก็น่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดารออยู่ตรงเสาสองอยู่ดีแหละครับ
และผู้ทำประตูให้กับ เอส ซี จีเมืองทองยูไนเต็ดได้กับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสาม
กิเลนผยองขึ้นนำแอร์ฟอร์ซสามประตูต่อหนึ่งครับ
มิลานบูบาโล
และช่วงท้ายเกมนะครับ ก็ทำประตูกันเพิ่มไม่ได้จบเกมการแข่งขันนะครับกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ก็เอาชนะทีม Air Force United ไปได้สามประตูต่อหนึ่งยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าทีมอื่นๆก็ทำผลงานได้ดีด้วยเช่นกันนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นกิเลนผยองต้องห้ามพลาดต้องห้ามแผ่วเป็นอันขาดนะครับมีสมาธิต้องเน้นในทุกๆเกมเกมหน้าคือการออกไปเยือนทีม ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษเองก็เล่นในบ้านได้ดีพอสมควรแต่ว่าถ้ากิเลนผยองทำการบ้านไปดีๆก็มีสิทธิ์ลุ้นสำหรับสามคะแนนกลับมา เอส ซี จี Stadium ครับ